วันนี้ stream ไหมวันนี้ไม่ได้ stream เพราะว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนคนเดินทาง ขอบคุณใจส้มครับผม ขอบคุณใจส้มนะ เน็ตพี่ช้าแน่เลย
ฟ้าก็ทางไปเพราะรอยยิ้มเธอนั้นสว่างว่าไม่เคยเห็นตาคู่ใดแวววาวและยิ้มได้ยังไม่เท่าเธอฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้พบรักเข้ากับนางฟ้าเธอคือทุกคำตอบ
เน็ตพี่ช้า
ทุกคำถาม ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง
บอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้
ก็ไปซ่อนไม่มีข้างหลังของเธอเอาไว้
จะเอาไว้
ใครก็มาเธอชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร
เอ้ยอย่าลืมกดตรงนี้นะ
มีเธอคนเดียวในหัวใจรักเธอคนเดียวตลอดไป
กล่องส้ม ได้กี่เหรียญได้กี่เหรียญ ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวใจส้มครับผมอย่าลืมกดคะแนนด้วยนะ อย่าลืมกดคะแนนตรงนี้ด้วยนะสะสมคะแนน ว่าจะไม่ใส่แว่นแต่ว่าสายตาสั้นทุกคน
รอยยิ้มเธอนั้นสว่างว่าไม่เคยเห็นตาคู่ใดแวววาวและยิ้มได้ยังไม่เท่าเธอฉันโชคดีเหลือเกิน
เหลือกล่องม่วง
พบรักเข้ากับนางฟ้าเธอคือทุกคำตอบ
เหลือกล่องม่วง
ทุกคำถาม
ได้อะไรกินได้อะไรกินกัน สวัสดีครับคุณวิสวัสดีครับ
ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง
ไม่มีอยู่จริง สวัสดีครับผม
ซ่อนไม่มีข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครว่ามาเธอชอบให้ชอบเธอมากกว่าใคร มีเธอคน
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเด้อ <laughs> วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเด้อ
เดียวในหัวใจรักเธอคนเดียวตลอดไป ใครบอกนางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริง
ขอบคุณครับผม ทำงานทำงานตอนนี้อยู่ที่ทำงานตอนนี้อยู่ที่ทำงานครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเซนสวัสดีครับผม สวัสดีครับเด็กใต้ใต้นครศรี สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ไปซ่อนไม่มีข้ หลังของเธอเอาไว้ ใครก็มาเธอชอบให้
ชอบฉันมากกว่าใคร
มีเธอคนเดียวใน
หัวใจ
รักเธอคนเดียวตลอดไป สุดที่รัก สุดที่รัก
อืม
สุดที่รัก
ปีหน้าได้ตลอดเลย จะโดนอะไรนะ TikTok <laughs> ต้องลองดู ต้องลองดู
แท่งโปรดสดชื่น ลองแชร์สนุกด้วยกันสดชื่นด้วยกัน
น้องเซนอย่าตกใจหน้าสดพี่นะ <laughs> มาด้วยดวงใช่ <laughs> อย่าตกใจหน้าสดพี่นะ
ความหวังและลมหายใจ จะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
สวัสดีครับคุณเพชรสวัสดีครับคุณพาร์ทสวัสดีครับคุณแหม่ม สวัสดีครับทุกคนเลย
เธอคือดวงใจ
โอเค เฮ้ยลืมไปวันนี้วันจันทร์นี่นะ ลืมเลย <laughs> ไม่ได้เหรอ อุ้ยได้สอง ขอบคุณครับผม ขอบคุณหัวใจส้มครับผม น้องเซนอย่าลืมกดคะแนนนะ จะได้เป็นลูกรัก TikTok <laughs> กดคะแนนตรงนี้ด้วย กดคะแนนอ้างอิง สวัสดีค่ะ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนรับของก่อน แป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวมา